สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำกระโจมวิปัสสนา 2ธรรมจรค่ะ ตัวนี้ก็คือกางง่ายเก็บง่าย เดี๋ยวป้อมจะมาสาธิตวิธีการให้ดูและวิธีเก็บให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกก็ รูดปกติเลย ออกมานี่ แค่นี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ขนาดของเขานะคะขนาดเขาอยู่ที่ขนาดความกว้าง 120 เซนความยาว 120 เซนและความสูง 120 เซนค่ะ ก็คืออย่างป้อมก็คือเข้าไปนั่งสมาธิได้สะดวกสบายเลย สะดวกพกพาในการใช้งาน สะดวกสบายค่ะ คือพื้นที่ของเขาคือกว้างขวาง แล้วก็สามารถเอาเก้าอี้เข้าไปนั่งได้ เก้าอี้แบบเล็กๆหน่อยค่ะ ก็สามารถเอามานั่งได้ ส่วนวิธีการเก็บตัวนี้ก็คือแสนง่ายนิดเดียวมากค่ะ ไม่เกิน1 นาทีก็สามารถเก็บได้สะดวกสบาย เดี๋ยวป้อมจะมาเก็บให้ดูนะคะ คนเดียวก็เก็บได้สบาย เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเป็นเต็นท์ของธรรมจรนะคะ ถ้าเราพับถูกวิธีก็คือจะไม่เด้งเลยระวางกับพื้นได้เลย นี่ค่ะ ก็คือจะไม่เด้งก็สามารถใส่กระเป๋า เรียบร้อย สามารถพกพา ได้เลย ของเราก็จะมีอยู่5สีหลักๆใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือเป็นสีกลัก สีแก่น สีเขียวขี้ม้า สีเทา แล้วก็สีขาว ขอบคุณค่ะ